ค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่ Safari World กัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ แต่ว่ามาที่ Safari World ในแบบเวอร์ชั่นต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แวะมาดูโชว์น่ารักน่ารักอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆ มุมถ่ายรูปฮอตฮิตที่ถึงแม้จะเคยมาแล้วก็ยังไม่เบื่อ เป็นที่ที่จะมากับแฟนก็ดีเพื่อนก็ได้มากับครอบครัวก็แฮปปี้ มาเที่ยวแบบ one day trip ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง It's Me อีกครั้งนะคะ ก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ไปด้วยเลยนะคะ ขออภัยที่ห่างหายกันไปช่วงหนึ่ง เนื่องจากว่าช่วงธันวามกราที่ผ่านมาคือแบบ ยุ่งแบบยุ่งมากๆจริงๆนะคะ ก็ ตอนนี้วันที่เรามาเป็นช่วงปลายมกรานะคะ ที่อยู่ๆอากาศมันก็รู้สึกว่าเออเย็นลงมาก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นมาเที่ยว ใกล้ๆละกันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะ unplan นิดหนึ่งก็เลยมาเที่ยวที่ Safari World มาล่าสุดของเราเนี่ยน่าจะประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสว่ามาอัปเดต Safari World ฉบับปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะคะ รับต้นปีกันเลย ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปเจอกันที่ Safari World เลย
ซื้อบัตรอะไรนะเก๋เขาเรียกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ
ดูหมดเลยค่ะ
ต่อคนสองคนครับ
บัตรมาแล้ว ตอนแรกเราจะไปสวนสัตว์เปิดก่อนนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยไปดูโชว์ก่อนเถอะ ก็เลยเลี้ยวมาไม่รู้จะทันไหม เพราะว่า ตอนนี้มันก็สิบโมงกว่าแล้วกำลังรีบไปเผื่อทันโชว์อุรังอุตัง อยากได้หางอ่ะ
ดูโชว์ก่อนดูโชว์
โห คนโคตรเยอะเลย คนเยอะแบบ Amazing มากอ่ะ นึกว่าจะไม่ทันโชว์อุรังอุตังแต่ก็ทันนะคะ ก็น่ารักดี ก็รู้สึกว่าเออเขา train เก่งมากจริงๆ อีกนิดนึงก็จะเป็นคนแล้วอ่ะลิงอุรังอุตังอ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาน้ำเย็นๆกินหน่อยนะคะตะกี้รีบเดินมาก คือเขาบอกว่าเดินเข้าไปดูโชว์เลยค่ะ แต่แบบมัน เดินไกลอยู่นะจริงๆแบบถ้าเกิดว่ามาก็แบบเผื่อเวลากันนิดนึงโชว์รอบแรกเริ่มตอนสิบโมงสิบห้านะคะ แล้วก็แบบคนเยอะมากแบบมากอาจจะเพราะว่ามาวันเสาร์ ตอนนี้แอบอยากได้หาง ไม่รู้จริงๆเขาขายแต่เด็กหรือเปล่าแต่คืออยากได้ไง อยากได้ prop เหมือนเวลาไปสวนสนุกแล้วต้องมี prop มาซาฟารีเวิลด์ถ้าไม่มีรูปกับยีราฟก็เหมือนมาไม่ถึงนะคะ อย่างน้อยก็สำหรับเรา <laughs> เดี๋ยวไปซื้อของเปน้องยีราฟก่อน เพื่อรูป แล้วก็น้ำลายยีราฟถังละร้อยห้าสิบนะคะสำหรับเปยีราฟ คนเยอะแต่คือคนที่ซื้อให้ซื้ออาหารให้อะมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดถ้าอยากถ่ายรูปอะให้ซื้ออาหารแบบนี้เขาจะรอดหัวยีราฟ
นี่ก็เป็น ยีราฟที่ถูกทิ้งเกตข้างหลังอีกตัวหนึ่ง เกตข้างหลังอีกตัวหนึ่ง จะแนะนำให้เข้ามาลึกสุดเลยนะครับคนจะน้อย มาอีกตัวหนึ่งเลย
คือเราอ่ะเดินไปตรงมุมไกลๆอะค่ะเราว่า work มากเพราะว่าตรงมุมสุดทางอ่ะเอาจริงบางคนเขาแบบไม่รู้เขาก็ไม่ได้เดินไปอะไรเงี้ย เราแบบไปตรงนู้นแบบยีราฟมุมถ่ายรูปสวยแล้วมันก็แบบไม่ค่อยมีคน แต่ว่าน้ำลายยีราฟก็คือแบบเหมือนเดิม เละเทะเหมือนเดิม นี่เดี๋ยวอันต่อไปจะเป็นโชว์ช้างนะคะ
สิบเอ็ดโมงเกตต้องไปแล้ว
แล้วก็ plan ว่าเนี่ยพอเราโชว์ช้างเสร็จเราก็ต้องดูสงครามจารกรรมใช่ไหม เอ๊ะหรือว่าดูนกดีดูนกไหม
ดูนกดีกว่า
ดูนกดีกว่า คุณเสือดาว ปีคาปิบาร่า เราให้คาปิบาร่าได้
One uh, carrot or gas.
อ่า which one is better?
Uh, this right this.
พูดภาษาไทยให้บ้า
เอาก็เขาพูดอังกฤษ
อ่าอาจจะชอบอันนี้มากกว่า เขาจะชอบอย่างนี้มาก
<laughs> ก็เขาพูดอังกฤษเราก็ดูว่าเขาพูดอังกฤษ หนึ่งสองสาม
เอาแล้วแล้วหนึ่งสองสามว้าวตัวเริ่มเลย เอามือ
โอ้ ตัวหนึ่งแบบเมามันอีกตัวหนึ่งแบะ แต่ว่าออกมาเป็นลูกจริงนะเออแบบฝึกจริง เดี๋ยว สวัสดีค่ะ อุ๊ย น่ารักจัง เรามีหัวแล้ว แล้วก็มีหางด้วย มันน่ารักนะจริงๆถ้าเกิดว่าแบบ สายชอบทำคอนเทนต์ก็ ซื้ออันนี้ก็แบบน่ารักดีอารมณ์แบบเหมือนไปสวนสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเราอยู่เมืองไทยเราก็แบบไม่ค่อยได้ซื้ออะไรอย่างงี้เท่าไหร่ ถ้าเกิดถามราคาก็แบบราคานักท่องเที่ยวอะแต่ถามว่าน่ารักไหมน่ารัก แค่เดินก็หมดเวลาแล้ว โอ้โชว์นกน่ารัก คือมันจะมีบางโชว์ที่มันเป็นเวลาซ้อนกันนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็นโชว์นก แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเวลาพักนิดนึงก่อนที่จะเป็นโชว์โลมา ถ้าวันหนึ่งจะเก็บให้แบบครบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆอาจจะยากนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบจะเก็บโชว์ด้วย แต่มันก็เป็นที่ที่มาซ้ำได้นะ ถ้าเกิดสำหรับ เราที่เป็นคนไทยก็คือแบบ ถ้าวันไหนแบบเน้นโชว์ก็คือแนะนำว่า ทำตารางดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าจะเน้นเดินเล่น ดูแบบสิงสารสัตว์เนี่ย ก็ค่อยๆเดินเล่นไปเลยอย่าแบบไปซีเรียสกับโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้เราขอเน้นโชว์แล้วกันเพราะว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะอัปเดตปีนี้มันเป็นยังไงที่แบบนี้นะ ใช่แล้วก็โย
แต่เล็งดีๆเหมือนเล่นบาสเลยแก
ตัวนี้นะตัวนี้
โอ้โห
อุ้ยหนูโดนแย่ง
โยนให้ตัวไกลๆดีกว่าสงสารตัวไกลๆไม่ได้กิน เออเฮ้ยตัวนั้นสวยตัวนั้นสวย
ดีนะจุดให้อาหารก็คือแบบมีที่ล้างมือทุกอันเลย จะได้รู้สึกว่าแบบสะอาดหน่อย
ทำโยคะอยู่เกด
มันเล่นโยคะเหรอ
เออ
ทำท่าอะไรของมัน
โยคะโยคะ เออ
เอามือมา รับอาหารด้านนี้เลยนะคะ นี่เขาคนละร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะได้ติ๊กเกอร์แบบนี้
แล้วนกมันจะมาแปะแกะเกาะตรงนี้เหรอ
เกาะที่ค่ะ
เรียบร้อย
มาใกล้ๆเลย
โหเยอะมากอ่ะ
มันทะเลาะกันด้วยอ่ะ มันหนักเหมือนกันนะเนี่ยพอหลายๆตัว อุ้ยน่ารัก
เดี๋ยวลองเทสใส่ดูได้ไหมเนี่ย
ได้สามร้อยห้าสิบ
แล้วมีมูมแมลงด้วย
จะมีตัว standard กับ วี ไอ พี นะคะ ก็ถ้า วี ไอ พี ก็คือเข้าไปได้เลย คือถ้าอยากถ่ายรูปแบบข้างในอะค่ะ ต้องซื้อ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็คนละสามร้อยแต่ละวันน่าจะคุ้มนะคะ เพราะว่าถ้างั้นก็คือเราจะให้อาหารได้แค่ตรงโซนข้างนอกเฉยๆเป็นบาร์บีคิวจิงโจ้
ครับ
จะขอตั๋วแรก
มีคิวจิงโจ้อะ ไอสีแดงๆนี่คืออะไรครับ
ควรจะอยู่ตรงไหนสวยที่สุด
นี่มันหลบล่มกันอยู่เนี่ยเกดนี่นี่นี่ตัวนึงทำตาทำตาอาเนียแล้วนี่เกดดูดิ
ตรงที่นั่งใช่ไหม อุ้ยทำตาหิว ทำไมตัวตี ชุ้งมันมันซ้อมชกเราแล้ว
เกดมันนี่มัน Black Panther ก็เลยท่าตะกี้ อยู่กับจิงโจ้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับสำหรับตั๋ว วี ไอ พี ของเราให้อาหารหมดแล้วก็ยังนั่งต่อได้นะครับจิงโจ้
หุยทุกคนคือ private มาก ซื้อตั๋ว วี ไอ พี ราคา สามร้อย ต่อคนนะคะ แต่คือ private private จริงๆ เราไม่เคยได้ถ่ายรูปกับจิงโจ้แบบเยอะขนาดนี้มาก่อน แล้วก็แบบ ใกล้ชิดมาก ใกล้ชิดแบบ ใกล้ชิด แต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบเหมือนเป็นจิงโจ้ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจับได้ไม่ต้องกลัวมันชกมันต่อยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า มันมันไม่ได้คือคนนะกลัวกัน แต่ว่าจริงๆมันเป็นมิตร มันเป็นมิตรมาก อย่าไปท้าต่อยมัน อุ้ยน่ารักรูปได้เกาได้เหมือนหมาเลย น่ารักมาก อ่ะ เต็มเลย ก็คือ เละไปหมดแล้วนะคะ แขนเขินมันเป็นดินแดงอ่ะ พอจับแขนมันก็คือแบบ เละเทะขอบคุณนะคะ เย้
เธอนี่ก็ต้องแกล้งให้มันยืดคอ ปากจุ๊บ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  ว้ายมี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 ยิงปืนมียิงปืน
ฮัลโหลฮัลโหล
เออไม่เป็นไรเหมือนเธอทำอาหารน่ะ
มันมันน้ำลายใส่เขา
เหมือนเธอทำอาหารเธอก็ต้องไม่กลัวน้ำมันน่ะ
ตอนเด็กๆน่าจะมีหลายๆโรงเรียนที่แบบได้พามาที่นี่รวมถึงโรงเรียนที่เราอยู่ด้วยนะคะ ก็คือพามาดูเนี่ยแหละดูโชว์ดูอะไรแถวซาฟารีเวิลด์เนี่ย แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ดูโชว์ action อันนี้แต่ว่ายังมีความรู้สึกคลับคล้ายคลับคาอยู่ว่าแบบเออแบบมันเป็นภาพยังไงแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปยังไงนะคะ
สนุกดีนะ ตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะ ชิ้นจิ้วเดียว
เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยห้าสิบห้า
เผอิญว่าเราอะรอคิวถ่ายรูปกับโลมานะคะ แล้วก็คิดว่าเดินไปสิงโตทะเลอะไม่ทัน คือเผอิญว่ามีธุระต่อตอนเย็นนะคะ ก็เลยแอบแวะมาดูตรงที่มันเป็น Open Air Studio ก็คือสามารถถ่ายรูปได้ก็จะมีถ่ายรูปกับนกคู่ถ่ายรูปกับ สิงโตหรือเสือ
เสือ
เออรูปทั้งทางเสือทั้งสิงโต แต่ว่าก็ไม่ทันแล้วก็เลยเดี๋ยวจะนั่งรถไปดูเป็นตรงช่วงสวนสัตว์เปิดที่เราสามารถนั่งรถวนได้อะนะคะ แล้วก็ กลับบ้านเผอิญวันนี้เวลาอาจจะจำกัดนิดนึง แต่ก็ถือว่าที่ดูโชว์คุ้มนะคะ โลมาก็ยังเป็นโชว์ที่ recommend มาก ๆ อยู่ดีในการมาก็คือพลาดไม่ได้ ยีราฟอยู่ตรงนู้นไงตรงที่เราให้อาหาร ครั้งที่แล้วที่เรามาเรามาแวะฝั่งซาฟารีพาร์คที่เป็นสวนสัตว์เปิดตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าครั้งที่แล้วก็เลยทำให้ไม่ได้ดูโชว์ ครั้งนี้เปลี่ยนใหม่เขาแนะนำว่าให้ไปดูโชว์ก่อน แล้วก็มานั่งเย็นๆในรถเราเนี่ย แล้วก็ขับตอนก่อนกลับ เออ ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ โห เราเพิ่งเห็นว่ามันมีรถที่แบบสามารถ ให้ Safari World ค่ะ เขาพามาให้อาหารเสือเบงกอลได้แบบเท่มากเลย เพิ่งเห็น
สวยมาก
ก็เป็นการอัปเดต Safari World นะคะ ฉบับปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นทริปเริ่มต้นปีที่รู้สึกว่าเออ ก็แบบมินิมอลมินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ ก็เดี๋ยวปีนี้เนี่ยก็จะมีไปเที่ยวที่อื่นๆอีก ซึ่งเราก็เริ่ม plan ๆไว้บ้างแล้วนะคะ เพิ่งได้เริ่ม plan ตอนนี้นี่แหละนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศยังไงก็ สวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งได้เข้ามาดูรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากกด subscribe กดติดตามเราด้วยนะคะ แล้วยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย